งานนี้มีลุ้นข่าวดีหรือไม่ ป๋อลงภาพคู่กับเอ๋รัวๆ พร้อมแคปชั่นชวนคิดหรือว่าจะมีลูกสาวจ้า พบรักกันที่กองละครมนรักลูกทุ่งตอนที่อยู่วิกหมอชิตด้วยกันละค่ะ แต่ถึงแม้ว่าตอนนั้นหนุ่มป๋อเองจะรับบทเป็นพี่ขาวพระเอกของเรื่องและนักแสดงสาวหน้าสวยอย่างเอ๋พรทิพย์รับบทเป็นสายใจ ซึ่งพลิกบทบาทร้ายสุดขั้วแต่พรหมลิขิตก็ทำให้เขาทั้งสองรักกัน และบ่มรักกันมาหลายปี จนในที่สุดทั้งคู่ก็แต่งงานกันท่ามกลางความดีใจของแฟนๆแม้หลังจากนั้นไม่ต้องบอกเลยนะคะว่า ความหวานของทั้งคู่เนี่ยมีล้นจนใครต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ๊ยอิจฉาจ้า กับล่าสุดไม่รู้ว่าหนุ่มป๋อเขาอารมณ์โมเมนต์ไหนนะคะ เมื่อได้ทำรูปคู่กับภรรยา ลงกันแบบรัวๆเลย แต่ที่สะดุดตาคือแคปชั่นพระเอกหนุ่มละคะที่บอกเอาไว้ว่า เอ๊ะ หรือว่าจะมีลูกสาวดี หลังจากนั้นแฟนๆเขาไปแสดงความคิดเห็นล้นหลามค่ะ ลุ้นว่าอยากจะให้มีลูกสาวเชื่อว่าสวยเหมือนคุณแม่แน่นอนละค่ะ เอ๊ะงานนี้จะมีลุ้นหรือไม่รอชมกันค่ะ